วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมจะทำการถอนนะครับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet เนาะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสองบาทจุดสองห้า สตางค์นะครับตรงนี้ก็สามารถถอนได้เลยนะครับกดถอนเงินได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะให้เรานะครับใส่ในส่วนของเบอร์ Wallet นะครับในการรับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับถ้าเราเคยถอนแล้วเราไม่ต้องกรอกเบอร์นะครับแล้วเราก็กดถอนได้เลย การถอนเงินสำเร็จนะครับคุณจะได้รับเงินนะครับสองร้อยสี่สิบสองบาทจุดสองห้า สตางค์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกดยืนยันได้เลย ตรงนี้เนี่ยเป็นประวัติการถอนเงินที่เรากดถอนไปเมื่อกี้นะครับมันก็จะมีวันเวลานะครับบอกเราว่าเราทำการถอนในเวลาไหนนะครับถอนเงินไปไม่นานนะครับผมก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ได้รับเข้ามาเนาะสองร้อยสี่สิบสองบาทจุดสองห้า สตางค์นะครับในวันที่ สิบสอง เดือนเจ็ดนะครับผมใครที่อยากมีรายได้แบบนี้ดูได้ในคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำได้ฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางการทำเงินฟรี Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำในคลิปกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอก็จะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ติดตั้งลงในเครื่องได้เหมือนกันนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการถอนเงินไปล่าสุดนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยเนาะเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้จักแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็สามารถค้นหาผ่าน Google ได้เหมือนกันเนาะตัว Google Play Store เนี่ยตอนนี้นะครับทางแอปนะครับถูกถอนออกจาก Google Play Store เรียบร้อยนะสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านตัว Google เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาปักไว้ให้ตรงคอมเมนต์เนาะจาก Google นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักในส่วนของการใช้งานแต่ละเมนูก่อนนะครับว่าเล่นแบบไหนทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet นะครับตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีแท็บเมนูด้านบนตรงนี้ด้วยนะเริ่มจากด้านบนตรงนี้เลยนะครับคะแนนเหรียญทองคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็คือการถอนเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่เริ่มคลิปเลยการถอนเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกรอบนะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรถอนแล้วเนี่ยเงินมันจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตยอดนี้ให้อีกรอบเนาะต่อไปหัวใจนะครับก็จะเป็นการใช้ในส่วนของการเล่นเกมนะครับเหมือนกับเพิ่มในส่วนของช่องทางในการเล่นเพิ่มเติมเนาะถ้าเรามีหัวใจสิบดวงก็ยังเล่นได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเพชรนะครับสีม่วงเนี่ยเอาไว้ใช้ในการซื้อไอเทมนะครับในการเล่นเกมหรือว่าซื้อหัวใจในการเพิ่มในการเล่นเกมต่อไปด้วยนั่นเองนะครับสามขีดนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอชื่อบัญชีของเรานะก็จะมีเงื่อนไขนะครับนโยบายข้อเสนอแนะนะครับแล้วก็ออกจากระบบอันนี้เราข้ามได้เลยต่อไปท้าทายนะครับก็จะเป็นการเล่นเกมโดยการจำรูปภาพนี้ไว้นะแล้วก็กดต่อไปเเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบหรือว่าจะครบเนาะก็ให้เรากดฉันพร้อมแล้วนะครับแล้วเราก็ดูรูปภาพเมื่อกี้นะครับเป็นรูปงูแล้วก็ดูรูปภาพต่อไปด้วยนะว่ามันคืออะไรนะครับนะครับแล้วเราก็กดต่อไปให้มันขึ้นติ๊กถูกนะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการรับรางวัลเพิ่มนะครับก็กดคูณสิบได้เลยตรงนี้ก็ได้รับในส่วนของดาวมาด้วยนะครับซึ่งดาวเนี่ยจะเป็นการสะสมคะแนนตรงนี้นะครับคะแนนเนี่ยถ้าเราติดอันดับหนึ่งก็จะได้รับเงินแปดสิบบาทเลยนะใครที่อยากเล่นเกมติดอันดับเนี่ยก็เล่นให้ติดอันดับหนึ่งเข้าไว้นะเพราะว่ายิ่งเรามีอันดับเนี่ยมันก็จะได้รับในส่วนของยอดเงินเพิ่มนะครับการเล่นเกมก็มีแค่นี้เลยนะครับกดเลือกรูปภาพเนาะแล้วก็จำรูปต่อไปด้วยว่ามันคืออะไรนะครับแล้วเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้นะครับเล่นเกมง่ายๆนะครับผมไม่ยากนะนี่คือการเล่นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับต่อมาเรามาดูที่คะแนนของฉันนะครับคะแนนของฉันเนี่ยมันก็จะเป็นการจัดอันดับนะในส่วนของตารางคะแนนที่มีคนได้รับคะแนนติดอันดับนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะก็อันดับหนึ่งเนี่ยชื่อแตงโมนะครับน่าจะเป็นคนไทยเลยนะครับอันดับสองเนี่ยเป็นวิษณุนะครับผมอันดับสามเป็นนิรุตนะก็ตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับยอดเงินตามลำดับไปอันดับหนึ่งนะครับถ้าเราจบอันดับได้เนี่ยก็จะได้รับเลยแปดสิบบาทนะครับตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเวลาบอกว่าเหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมงจะสิ้นสุดในส่วนของการจัดอันดับคะแนนนะครับก็เหลือเวลาอีกแค่แปดชั่วโมงนะครับอันดับสองไปสี่สิบบาทนะครับผมอันดับสาม ยี่สิบเนาะแล้วก็สี่นะครับผมสี่เนี่ยได้รับหกบาทนะครับเรียงลงไปเลยนะครับผมตามลำดับตรงนี้นะถ้าเราเล่นทุกวันติดอันดับได้ก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมนั่นเองนะครับต่อไปฟรีนะครับตรงรูปจอยเกมจอยเกมตรงนี้เนี่ยก็จะมีเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนตรงนี้เพิ่มได้นะครับเราต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเนาะแต่ถ้าเราไม่ดาวน์โหลดก็เล่นเกมในแอปนี้ได้เลยครับต่อไปการชวนเพื่อนนะครับการเชิญชวนสร้างรายได้ตรงนี้เนี่ยก็ตอนนี้นะครับผมมันไม่สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์การเชิญเพื่อนได้แล้วเนาะต้องไปดาวน์โหลดจาก Google เท่านั้นนะครับเพราะว่าใน Google Play Store นะครับมันไม่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะเพราะว่าถูกถอนออกไปแล้วเนาะก็สามารถดาวน์โหลดจาก Google ได้นะครับแต่ว่าจะไม่เป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนได้แล้วนะครับต่อไปเป็นเมนูฝึกฝนนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องทางในการเล่นระดับนะครับผมก็ง่ายปกติแล้วก็ยากนะครับระดับสูงสุดของผมเนี่ยอยู่ที่ระดับเลเวลยี่สิบเอ็ดเนาะก็สามารถเล่นตรงนี้ในการทำคะแนนเหรียญทองได้เหมือนกันนะครับรูปแบบการเล่นก็เหมือนกันเลยนะครับกดเข้าไปเล่นเนาะอันนี้นะครับครับระดับง่ายนะครับผมกดเล่นได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วก็กดจิ้มจิ้มไปแล้วมันก็จะได้รับในส่วนของคะแนนด้วยนั่นเองนะครับก็เล่นตรงนี้แต่ว่าเราจะไม่ได้ดาวหรือว่าไม่ได้รับคะแนนเนาะจะได้รับแค่คะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะครับอันนี้คือเมนูการเล่นทั้งหมดนะต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตนะครับการถอนเงินให้อีกรอบแล้วกันเนาะเพราะว่าต้นคลิปเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับการถอนเงินนะครับกดไปที่คะแนนเหรียญทองของเราได้เลยนะครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับการถอนเงินเนี่ยขั้นต่ำเริ่มต้นที่สิบบาทเนาะในการถอนเงินวิธีการถอนนะครับก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะเดี๋ยวจะดูในส่วนของประวัติการถอนเงินก่อนนะครับก็ต้นคลิปผมถอนไปที่ สองร้อยสี่สิบสองบาทจุดสองห้าสตางค์นะครับเป็นยอดล่าสุดที่ถอนไปก่อนหน้านี้นะครับต่อมาเดี๋ยวจะอัปเดตในคลิปอีกรอบนะตรงนี้เลย สามสิบสี่บาทจุดศู ศูนย์สองหนึ่ง สตางค์นะครับกดถอนนะครับและก็ทำการใส่เบอร์ Wallet ให้เรียบร้อยนะครับถ้าเราเคยถอนอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องใส่เบอร์ Wallet ซ้ำนะกดถอนได้เลยอ่าถอนเงินสำเร็จนะครับคุณจะได้รับเงิน สามสิบสี่บาทจุดศูนย์สอง สตางค์เนี่ยภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกดยืนยันได้เลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเข้ามาดูที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับประวัติการถอนเงินของเราตรงนี้เลยตรงนี้นะครับผมก็อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะครับก็จะมีเวลาวันที่บอกนะครับในส่วนของการถอนเงินเนาะสามารถกดดูได้นะครับผมตรงนี้นะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างกำลังปรับปรุงนะครับกำลังประมวลผลการตรวจสอบยอดเงินที่เราทำการถอนไปนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีการถอนเงินนะจากการถอนไปก่อนหน้านี้นะครับก็ถอนไปหลายครั้งแล้วนะรวมๆแล้วเนี่ยก็น่าจะหลักพันแล้วนะครับทุกคนใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยในส่วนของการถอนเงินเนี่ยถ้ามันยังไม่มีการแจ้งเตือนในส่วนของเงินเข้า True Money Wallet มานะครับเราก็สามารถเข้ามาเช็คในแอป True Money Wallet ก่อนได้เลยว่ามียอดเงินล่าสุดเข้ามาหรือเปล่าถ้ายังไม่มีเราก็ต้องรอการตรวจสอบตามระยะเวลาที่เขากำหนดเนี่ยก็คือไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มียอดเงินเข้ามาเนาะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยปกติถอนปุ๊บมันจะเข้าเลยนะครับใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ